สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับปู่ภูเขา ปู่ภูเขาครับ เราอยาก เล่าความฝัน แล้วก็อยากบอกตัวเลข แฮงๆ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เลขบ่เข้าแล้วครับ เลขของเรา แต่ว่ามันไปออกเลขตัวเก่าเนาะ ก็คือว่าครับ มันไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับ แต่งวดนี้เราฝัน ฝันอีกแล้ว ฝันเห็นผี ผีเขียนเลขให้ แล้วก็เอามาให้เราครับ อยู่ในกุฏิ ผีเนี่ย เป็นผีที่ว่า เพิ่งเผาเสร็จเด้ เผาเสร็จในมื้อนั้น ตอนแลงก็มาเขียนเลขให้เลย <coughs> บ่ฮู้ว่าคนเดียวกันบ่เด้ เพราะว่าตอนมาหาเนี่ยคือ จำบ่ได้ เราก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังแฮง เป็นความฝันที่ตื่นเต้นมากเด้ โตฟังเด้อ โตฟังเด้อ ว่าซั่น โอ้ย ผีนี่ว่าซั่น เอาเขียนเลขมาให้เฮา เฮาก็ว่าบ่เอา บ่เอา เฮาบ่เอา บ่เอา แต่ว่าคะยั้นคะยอสิให้เฮา เฮาก็เลยต้องรับไว้ เรื่องจริงครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาเพิ่งเผาศพไป แล้วปู่ภูเขาเนี่ย ลาวก็ ไปเฮ็ดพิธี งานศพมันน่ะ แล้วก็ไปวางดอกไม้จันทน์ แล้วก็เห็นหน้าเห็นหยังทุกอย่างแหละ เป็นคนเฒ่า คนเฒ่านี่อายุหลายแล้วล่ะ ลาวบอกว่ารุ่นแม่ใหญ่โตพุ้นน่ะ ถ้ารุ่นแม่ใหญ่ก็ 90 91 พุ้นแล้วครับ ถ้ารุ่นแม่ใหญ่เนาะ ลาวบอกว่าลาวเนี่ย ไปวางดอกไม้จันทน์ อันนี้คือเรื่องจริงก่อนนะ อันนี้คือเรื่องจริง ลาวเนี่ยไปวางดอกไม้จันทน์ แล้วก็ไปเผาศพเขา ไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็มาฝัน หลังจากนั้นละ เฮาไปเผาเขา ไปเผาเพิ่นเนี่ย ประมาณสักบ่าย 3 4 โมงแลง พอตกดึกมา ประมาณเที่ยงคืน เฮามาฝัน มาฝันว่า เฮาเนี่ย ไปยืนอยู่หน้าโลงศพลาว ไปยืนอยู่หน้าโลงศพลาว แล้วกำลังจะวางดอกไม้จันทน์ เฮาก็เลยเห็นลาวลืมตา เห็นลาวมืนตาบัดนี้ เฮาก็ตกใจบัดนี้ ดอกไม้จันทน์เฮาก็บ่ได้วางอยู่คามือเฮาอยู่ เฮาตกใจ เฮาก็จับดอกไม้จันทน์บักคามือน่ะ ย่างแล่นลงจากเมรุ แล่นลงจากเมรุจนไปฮอดกุฏิ เฮาย้าน ถามว่าเฮาย้านบ่ เฮาบ่ย้านดอก แต่เฮาตกใจซื่อๆ รับ หลังจากนั้นแล้ว ไอ้ศพที่ว่าเพิ่นมืนตาขึ้นมา เพิ่นก็มืนตา เพิ่นนี่ก็ย่างตามเฮาบัดนี้ แล่นตามเฮาว่าซั่น บ่ฮู้ว่าสิแล่นตามเฮาเฮ็ดหยัง เฮาก็ย้าน เฮาก็แล่น แล่นจนฮอดกุฏิ เข้าไปในกุฏิเลยบัดนี้ แล้วก็เพิ่นนั่นมาเคาะประตู เคาะประตูดังโป๊ะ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  เปิดแหน่ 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 บอกให้เขา บอกให้ปู่ภูเขาเปิด ปู่ภูเขาก็บ่เปิดแล้วเนาะ ย้าน ไผสิเปิดล่ะ ผี ไผสิเปิดให้ผีเท่านั้นล่ะ ลาวก็อยู่ทางในกุฏิครับ อยู่ในห้อง อยู่ในกุฏิ แต่บักโดนหนึ่ง เวลา เวลา ปู่ภูเขาจำได้เลยว่าเวลา ในความฝันเราก็บอกว่าตอนที่ว่าผีเนี่ยมาเคาะประตูน่ะ เราจำได้เลยว่าประมาณสัก4 โมงเย็น หรือ 16 นาฬิกา เพราะว่าช่วง ที่วางดอกไม้จันทร์เนี่ยคือปู่ภูเขาบอกว่าประมาณช่วง 16 นาฬิกา แล้วในความฝัน ปู่ภูเขาก็บอกว่า ปู่ภูเขาก็วาง ดอกไม้จันทน์ แล้วก็เห็นผีมืนตาขึ้นนะคือช่วงเวลา 16 นาฬิกา แล้วก็เห็นเล่ามืนตาปู่ภูเขาก็วิ่งเข้าไปในกุฏิแล้วก็ไปเห็นเวลาอยู่ในกุฏิก็คือ 16 นาฬิกาเหมือนกัน แล้วปู่ภูเขาก็ไม่เปิดนะเขาร้องให้ปู่ภูเขาเปิดปู่ภูเขาก็ไม่เปิดเคาะประตูจนเมื่อยปู่ภูเขาก็ไม่เปิดสุดท้าย จำได้บ่เมื่อกี้ปู่ภูเขาดูนาฬิกาว่า 16 นาฬิกา เคาะโดนแห้งเคาะนานมาก แล้วปู่ภูเขาก็มองนาฬิกาอีกรอบหนึ่ง มันกลายเป็น เที่ยงคืน กลายเป็นเที่ยงคืน จาก 16 นาฬิกาจนเป็นเที่ยงคืนคือ 00 นะ 00 นะ โดนแห้งสุดท้ายครับ ปู่ภูเขาเนี่ย <coughs> ไม่ใช่รำคาญหรอกสงสารเขาแห้งอยู่โดนแห้ง ไม่ไปสักที ปู่ภูเขาก็เลยเปิดประตูออกมาครับ เห็นคนแก่ที่ว่าศพ ฟื้นคืนชีพนะครับนั่งอยู่ ไม่ได้นั่งอยู่บนแคร่ไม่ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้คือนั่งอยู่กับพื้นเลยนะ นั่งอยู่กับพื้นเลย แล้วศพนะครับ บอกว่า ข่อยขอดอกไม้จันทน์คืนแน่ ปู่ภูเขาขนคิงลุกยาวครับ ผีตนนั้นครับบอกว่าข่อยขอดอกไม้จันทน์คืนแน่ สุดท้ายครับผีน่ะตามปู่ภูเขาก็เพราะว่าปู่ภูเขาไม่ได้วางดอกไม้จันทน์ถือดอกไม้จันทน์ครับ วิ่งกลับเข้ากุฏิ ปู่ภูเขาขนลุกยาวเลยครับ แล้วก็ปู่ภูเขาก็เลยยื่นดอกไม้จันทน์ให้กับ ผีคนแก่ไปครับ แล้วผีคนแก่ครับเขียนเลขอะไรไม่รู้ครับให้ยื่นให้กับปู่ภูเขา ในกระดาษปู่ภูเขาก็เห็นเลขครับเต็มๆเลย ขออนุญาตบอกเลยครับ ปู่ภูเขาเห็นเลข06 26 46 96นี่คือปู่ภูเขาเห็น ถามว่าเลขหลายตัวแต่ ข่อยเห็น6นี่ชัดมากเลยแต่ก็ข่อยเห็นเนี่ย ข่อยบ่แม่นว่าข่อยตาฝาดนะข่อยจำได้เลย06 26 46 96มันมีอยู่4ตัวเราบอก หลังจากนั้นครับผีก็ได้รับ ดอกไม้จันทน์แล้วก็ ย่างไปหอดเมรุเจ้าของเหมือนเดิม ปู่ภูเขาแล้วกับบริยังครับเราได้เด็กแล้วครับแล้วก็เขากุฏิ นี่คือความฝันของปู่ภูเขา ยาวบ่ยาวนะเราก็เลยอยากเล่าให้ฟัง ยาว เรื่องจริงก็คือปู่ภูเขาได้ไป เผาศพผู้ชายผู้เฒ่าผู้หนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับแม่ใหญ่ แต่ถ้าแม่ใหญ่ก็ 90 91 ครับ คืนนั้นแหละ 16 นาฬิกาไปเผาศพ บัดพอตกดึกขึ้นมาคืนนั่นแหละมาฝันเห็นศพ เขียนเลขให้ จริงๆ นะ ถ้าบ่บอกยาวได้เด้ ถ้าไม่พูดยาวได้นะ แต่คืออยากเล่าที่ไปที่มาให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดซี้นะ เอ้า ฝันจั่งใด จั่งใดก็อยากเล่าให้ฟังนะ บางเทื่อก็คนเฮาต้องมีที่ไปที่มาบ้างซี้นะ เราก็จำความฝันได้เป๊ะเลย จำความฝันได้ แล้วก็บอกว่าบ่ฮู้ดอกเด้อ มันสิออกหรือบ่ออก แต่เฮาอยากบอก อยากเล่าให้ฟัง โอ้ย ว่าซั่น สุดท้ายครับ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายมาตามเฮาย้อนเฮาเอาดอกไม้จันทน์มา สงสัยอยากได้ดอกไม้จันทน์มั้ง ก็เลยมาตามเอาว่าซั่น เฮาไผสิไปฮู้เนาะว่าเพิ่นมาตามเฮ็ดหยังล่ะ สุดท้ายมาเอาดอกไม้จันทน์คืน โอ้ ไผสิบ่ตกใจว่าซั่น เห็นลาวมืนตาขึ้นปั๊บ เฮาก็กำดอกไม้จันทน์อยู่ว่าซั่น ตอนสิวางก็ว่าสิวางแล้วว่าซั่น พอมืนตาขึ้นปั๊บ มือเฮาก็กำดอกไม้จันทน์แล้วเห็นเท่านั้นละแล่นมาเลยว่าซั่น ลาวก็ย่างตามแล่นตามเฮาว่าซั่น เฮาก็ย้านว่าซั่น นะครับ นี่คือตัวเลขของปู่ภูเขา เลขสิมาบ่บ่ฮู้นะครับ 06 26 46 96 นี่คือเลขของปู่ภูเขา ลาวบอก ผีครับ ผีคนเฒ่าเขียนเลขให้ คือเรื่องจริงๆ เรื่องจริงๆ บ่ ก็น่าจะไม่รู้นะ แต่ถ้าถามว่าจะมาอายุของเราอะ ผมจะไม่เขียนเลขให้เยอะนะ เพราะว่าถ้าเขียนเลขหลายเนี่ยมันจะสับสนครับ ผมอธิบายให้ฟังดีกว่า แล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่ ขอให้ทุกคนฟังดีกว่า คือเรื่องจริง อายุของคนตายคือ 90 91 ปีแหละ เพราะว่าถ้าหากว่าปู่ภูเขาบอกว่าอายุเท่ากับเมียผม เมียผมก็ 90 91 ครับ กับตอนลาวเสีย แค่นั้นเองครับ ก็ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่ง ลองไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ ชุดใดหางใดหางหนึ่งก็ได้ ก็ลองเบิ่งก็ได้ ขอให้ทุกคนครับโชคดีหมาน ขอบคุณปู่ภูเขาหลายๆ ครับ ที่บอกเล่าให้ฟัง